สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูผลงานเป็นจี้พระราหูครับ เพิ่งเสร็จไปอีกหนึ่งชิ้นเลยครับ นี่ครับ เป็นออเดอร์ของลูกค้าทาง Shopee ครับ นี่ฮะ นี่ใส่โป่งขาม ข้างในครับ แล้วก็สามารถตรงเนี้ยครับ สามารถต่อห่วงขึ้นมาเพื่อคล้องพระได้นะฮะ เนี่ย ออกแบบมาเพื่อให้คล้องพระได้นะฮะ เนี่ยห่วงเนี่ยฮะ ใส่ห่วงเข้าไปก็คล้องพระได้เลยครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ฮะ สามารถร้อยสร้อยได้เลยครับ สร้อยห้ามิลหกมิลที่ใส่ได้สบายๆเลยครับ คล้องวิ่งได้เลยครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ แต่ละอันนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของหินนะครับ แต่ละหินแต่ละเม็ดก็คือจะไม่เหมือนกันเลยครับ มันเป็นธรรมชาติ นี่ หนึ่งชิ้นก็หนึ่งอันครับ ร้อยชิ้นก็ร้อยอัน ไม่เหมือนกันเลยครับ ก็แบบนี้ก็จะใส่กับพระหรือจะใส่แบบเป็นเปล่าๆก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะคล้องพระอีกองค์หนึ่งจะสวยเลยครับ เป็นโป่งขามดูเด่นเลยครับ พระราหูครับ